ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระรอกคลาสสิกค่ะ วันนี้นะคะพบกับอายิวและน้องมานะจ้า น้องมานะนะคะ ก็เป็นกระรอกที่แม่ค้าเลี้ยงไว้นะคะ ก็ เป็นลูกชายแท้ๆ เป็น CEO ของร้านนี้นะคะ เป็นน้องกระรอกดงเกาะทองอุทัยจ้า อายุ5 เดือนกว่าเกือบ6 เดือนนะคะ ดึงดึงดึงดูพุง อันนี้คือน้องมานะนะคะ วันนี้นะคะแม่ค้าแล้วก็น้องมานะจะพามาอัปเดตกระรอกนะคะ เดือนสิงหาคมนะคะว่า ตอนนี้นะคะปลายปีกระรอกและกระรอกราคายังไงบ้างมีมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าตอนนี้ราคาเริ่มขึ้นจริงจังแล้วนะคะ ก็ขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าใครนะคะ อยากได้กระรอกก็ ทักมาซื้อตอนนี้ยังราคาหลักร้อยบ้าง ยังดีกว่า ตอนแบบว่าปลายปีโอ้ ดีกว่าตอนปลายปีนะคะ ตอนปลายปีเนี่ยคือราคาหลักพันแน่นอนค่ะ ไม่มีหลักร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครอยากรู้นะคะ ว่าตอนนี้มีอะไรบ้างก็ไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ อันแรกนะคะ ก็จะเป็นไซส์แบบเพิ่งลืมตาใกล้ลืมอะไรอย่างงี้นะจ๊ะก็จะมีทั้งเทาทั้งแดงนะคะ คือตอนนี้กระรอกมันเยอะมากแต่มันส่วนมากจะมีเป็นไซส์นี้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นชุดสุดท้ายที่จะออกของปีนี้แล้วเขาเรียกว่ากระรอกรุ่นที่3ค่ะ รุ่นที่3เพราะฉะนั้นตอนนี้จะออกเป็นเด็กๆอยู่ อันนี้ไซส์ใกล้ลืมตาขนเต็มไม่ลืมตาอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ก็จะมีทั้งเทามีทั้งแดง อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบมีเพิ่งลืมตาบ้าง มีใกล้ลืมตาบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ นี่แดงท้องขาวเวลาโต แดงท้องขาวมีเท่านี้เองไซส์สวย ก็จะมีบางตัวที่แบบว่าออกแดงๆสีไม่สวยบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ ชุดนี้ก็จะราคาไม่ได้แรงเท่าไหร่ นี่เลย แดงท้องขาวไซส์เดือนครึ่งนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีหลายไซส์ค่ะ มีทั้งตัวผู้ตัวเมียเลย แล้วก็จะเป็นแดงท้องขาวอีกแล้วนะคะ แดงท้องขาวชุดนี้ก็จะ ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ยังไงก็ มาสอบถามได้ช่วงนี้ราคาก็จะขึ้นแล้วก็จะเป็นแบบแดงท้องขาวตัว700 750อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าอย่างนี้ไซส์นี้ก็จะอยู่ที่650นะคะ ไซส์เดือนกว่าๆลืมตาแล้วนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นเทาภูเขาค่ะ เดี๋ยวไปข้างในเทาภูเขาไม่โฟกัสซะด้วย นี่ อันนี้จะเป็นเทาภูเขา เทาภูเขาจะมีทั้งหมด 4-5 ตัวประมาณนี้นะคะ ไซส์เดือนครึ่ง ก็สวยๆอย่างนี้เลย ช่วงนี้เทาภูเขาราคาจะอยู่ที่ตัว 950 ถึง 1,000 แล้วนะคะ ถ้าลูกค้ายิ่งช้ายิ่งลังเลนาน ราคาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้อยากจะบอกว่ากระรอกนั้นราคาสูงเนี่ยคือสูงทั่วประเทศไทยเลย ไม่ใช่แค่ขึ้นแค่ร้านเราร้านเดียวแต่มันขึ้นทั่วประเทศเลยนะคะ เขาจะเป็นราคาตามฤดูกาลของเขาเหมือนนกเหมือนสัตว์อื่นนั่นแหละค่ะ เขาก็จะมีฤดูกาลของเขา อันนี้ก็จะเป็นเทาท้องขาวไซส์เดือนกว่าๆ ก็จะลืมตาแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะแบบอย่างนี้เลยไซส์เดือนกว่าๆเดือนกว่าๆเดือนครึ่งนะคะ แล้วก็จะมี แทน วันนี้มีสีสวยมานะคะ เดี๋ยวแยกกันอันนี้จะเป็น กระรอกเทานะคะ เทาท้องขาวค่ะ อันนี้ก็เหมาะกับมือใหม่นะคะ ก็มีมาแค่นี้เองไซส์นี้ นี่นะคะ ก็จะมีตัวผู้ตัวเมียเทาท้องขาวตอนนี้ก็จะอยู่ที่850นะคะ โดยประมาณ เดี๋ยวต่อมานะคะ ก็จะมีของหายากแตน วันนี้มีสายนี้มาด้วยนะคะ ให้ดู นี่ มันมองไม่ค่อยชัดอ่ะ มีสมิงหลังทองมาจ้า สีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ หมายถึงกล้องอะมันไม่ค่อยชัด กล้องหางทองขาวแบบนี้เลยนะจ๊ะ สีแดงสด แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ออกยันหลังเลยนะ คือตัวนี้ ให้ดู นี่เลย ตัวนี้ก็คือปล้องหางทองหลัง แบบนี้เลยนะ อย่างนี้เลย อันนี้ก็สวย สมิงหลังทองมีทั้งหมด3ตัวนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ มีมาแค่3ตัวเท่านั้นและตัวละ850 บาทเท่านั้นนะ ใครชอบรีบเลยนะจ๊ะ มีแค่นี้เท่านั้น แล้วต่อมาก็จะเป็นเทาท้องขาวอีกแล้ว ช่วงนี้มันมีแต่ลูกเล็กแบบนี้ค่ะ ถ้าใครชอบไซส์เนี้ย บอกได้เลยว่ารีบจัด เพราะว่าเดี๋ยวมันจะราคาขึ้นแล้วมันพอขึ้นแล้วเนี่ย มันก็จะแพงมากๆ มาทุกปีเนี่ยมันจะขึ้นมันก็จะอยู่ที่ตัว1,000 กว่าบาท โอเค แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกระจ้อนข้างลายนะคะ อันนี้จะเป็นกระจ้อน ข้างลายตัวละ350 บาท ก็ยังพอมีอยู่บ้างแต่ก็น้อย มีประมาณนี้จ้า ต่อไปดงเต่าทองอุทัย ตอนนี้มีแค่นี้บอกว่า อาทิตย์นี้มีแค่กรงนี้กรงเดียวและมีอยู่แค่นี้เท่านั้น มีน้อยมาก ถ้าใครสนใจบอกได้เลย มีเดือนกว่าๆมีใกล้ลืมตาแล้วก็มีไซส์เดือนครึ่งแค่3ตัว เท่านี้ เท่านั้น ถ้าใครชอบรีบนะจ๊ะ มีเท่านี้นะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะคะ จริงๆแล้วมันมี อีกอย่างหนึ่งด้วยที่ไม่เกี่ยวกับกระรอก แต่ว่ามีเข้ามาขาย ก็คือน้องอีเห็นข้างลาย อาทิตย์นี้ แต่ยังไม่ได้เอาลงนะคะ อาทิตย์นี้ก็จะมี นี่เลยน้องอีเห็น มาแล้วนะคะ น้องกินผลไม้เป็นอาหารเหมือนกระรอกเลย นะคะ ก็เดี๋ยวจะทำกรงแล้วเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปแยกให้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน ยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องกระรอกคลาสสิกด้วยนะคะ สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย